ตอนที่สามจะพญานาคนั้นจะมีหน้าที่รับผิดชอบต่างกันออกไปตามแต่ถินที่อยู่อาศัยตามที่ได้กล่าวมาแล้วอย่างเช่นพญายนาคในระดับอากาศเทวาอย่าลืมว่านาคมีตั้งแต่ปุมมเทวาตายประดานมาลุกะเทวาอากาศเทวาถึง บนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาแต่หนักชั้นใต้ประดานไล่เรื่อยไปถึงบนสวรรค์ทีเดียวนะจ๊ะนาคในระดับอากาศสเทวามีหน้าที่ทําให้เกิดพายุฝนฟ้าตกที่เราเคยได้ยินวันสงกรานต์หน้าไขายน้ำเพราะนั้นตัวทนี้ตัวรู้สึกให้มีกี่ตัวนะเต๋ีสิืดนที่จริงให้เป็นทีมนะยทำให้ฝนตกตั้ง ตามเวลาหรือผิดฤดูกาลก็ได้ขึ้นอยู่กับบุญบาปของมนุษย์ในยุคนั้นจะบันดาลหรือถิ่นนั้นหรือยุคนั้นถ้ามนุษย์มีศีลมีธรรมในยุคนั้นหรือถิ่นนั้นฝนจะตกต้องตามฤดูกาลเพราะน่าจะเอาบุญของมนุษย์นี่แหละมาปรุงให้ฝนนี่ตกต้องตามฤดูกาลไม่มีลมพายุร้ายแรง ตกอย่างสบายๆทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารจเจริญรุ่งเรืองไม่ให้น้ำท่วมไม่ให้อะไรให้พอดีพอดีแต่ถ้าหากว่ามนุษย์ทุศีนดื่มสุดาเมลัยบุหรี่ยาเสพติดสิ่งที่ไม่ดีการพนันหรืออะไรต่างๆที่เป็นอบายมุกกระแสบาปนี้ก็จะบันดาลให้หนักทำให้เกิดลมพายุฝนตกหนัก ฤดูการอะไรต่างๆเหล่านั้นทำให้ชาวบ้านหรือมนุษย์เดือดร้อนยกตัวอย่างเช่นในกลาละครั้งหนึ่งแคว้นกัสมีระคันธาระฤดูนั้นเก็ีเกี่ยวรวงข้าวมนุษย์ยุคนั้นเนี่ยก็คล้ายกระยุคนี้เนี่ยถิ่นตรงนั้นไม่มีศีลมีธรรมกัน ใครจะเข้าวัดก็ห้ามเอาปัญหาให้จะดื่มสุราเม่ัยไม่เป็นไรพญายนาคอาลวาละก็ไดเอาบาปธรรมดาในฝนลูกเห็บตกลงในฤดูเก็บเกี่ยวทีทํำไม่รวงข้าวที่เกี่ยวเหล่านั้นลอยไปยังมหาสมุทรตกหนักพัดข้าวที่เก็บเกี่ยวแล้วลอยไปเลยก็เดือดร้อนอยู่ เดดอดร้อนเข้าก็มีพระมหาเถระผู้ทรงกภิญญารูปหนึ่งในเมืองปาตลีบุตรทราบข่าวถึงความเดือดร้อนชาวบ้านคิดว่าปล่อยอย่างนี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวน้ำท่วมปลูกข้าวปลาไม่ได้แถมที่เกี่ยวไว้ลอยไปหมดอย่างนี้ก็จะเดือดร้อนท่านทรงอพิญญาเห็นไหมปาฏิหาริย์มาอีกแล้วที่จริงเป็นเรื่องปกติของท่านนะพระจิตท่านบริสุทธิ เป็นตวงตัวเองเป็นอิสระเห็นไหมอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้แล้วเข้าถึงความเป็นอัตตาความบริสุทธิ์เป็นอิสระเหาะเหินเดินอากาศได้ไม่มีกิเลสบังคับมันเนียวหลังก็เหาะมายังอารวาระแล้วก็ไปที่สะตั้งท่พญานาคครอบคลองอยู่พระมหาเถรละก็ได้เดินจงกรมบ้างนั่งบ้าง นอนบ้างเบื้องบนสะใหญ่นะั้นเอ๊ะเมื่อกี้อากาศสเทวาไงมาอยู่ในน้ำเนี่ยอาจารย์คถาจารย์นะอ๋อก็ลงได้แต่ข้างล่างขึ้นเหมือนงบนไม่เลยข้างบนลงมาได้เดินบนน้ำได้นอนบนน้ำได้นั่งบนน้ำได้เหมือนเดินบนแผ่นดินอย่างั้นแหละนางนาคมานวิกาทั้งหลายผู้เป็นบริวาร เจงบอยกับพยานาาว่าข้าแต่มหาราชมีสมณะโลนองค์หนึ่งนุ่งห่มผ้าย้อมน้ำฝาดที่ปะต่อการปินชิ้นๆกำลังประทุษร้ายน้ำของเรานะ่ะคือเดินบนน้ำนั่งบนบน้ำเดีบวบนน้ำนางนาคมาวิกาโอ้เธอเฉะละให้พยานนาคนี่ใครพูดก็ไม่ซึง้ง ตึงเวลาธการรมวิกาหงดยีดทีสก็เลยออกไปพบพระเทระในทันทีไม่ได้เห็นพระเทเะแล้วพระเทระก็เห็นท่านพระเทระเห็นพญานาคเขาไม่ได้กลัวเลยก็ยังเดินจงกรงกลับไปกลับมาอย่างสบายใจบนสะน้ำนานาาเลยเนรวิกายเป็นยักษ์ใหญ่หน้าตาหนักเกลียดน่ากลัว แต่แม้เห็นกันหน้าพระเทละก็ยังเฉยเฉยจึงบรรดาพายุฝนพัดกระหน่ำนี่ฟ้าคำรามลั่นและก็ผาปเปลี่ยงลงมาบรรดาต้นไม้น้อยใหญ่หักโค่นปลิวไปเลยถึงขนนั้นก็ไม่ได้ทำให้พระเทละหวั่นไหวและได้รับอันตรายแม้เพียงเล็กน้อยเราเลยไปชวนลูกหน้าทั้งหลายเนี่ยให้มันนรมิยกายที่น่าเกลียดน่ากลัวมาชุมนุมกัน แล้วก็พุ่งกลับไปหาพระเทระหวังจะทําร้ายให้แหลกเหลวเลยแต่พระเถรักก็เฉยพญานาคเองก็เลยบังหวนควันใส่พระเทละหวังใจสําลักควันตายท่านก็เฉยบรรดาเพลิงกรดร้อนแรงตั้หมายให้พระเทละมอดใหม่เป็นเท่าทานพระเถละก็ยังเฉยก็เลยบรรดาเป็นเครื่องประหารที่มีคมเดียวบ้างสองคมบ้าง สารพัดอาวุธยุทโธปกรณ์ใส่พระเถระท่านก็ยังเฉยแม้ใช้กําลังคุกคามทําร้ายพระเถระอย่างไรก็ไร้ผลไม่ได้ท้าพระเถระสะดุ้งสะเทือนแม้เพียงนิดจึงปแปลงรรางเป็นยักษ์ร้ายหน้าตาหน้าเกลียดหน้าลัวยิ่งขึ้นไปอีกท่านก็ยังเฉยก็เลยตะโกนด่าพระเถระด้วยคําหยาบคายมากมายแล้วก็ยกกองทัพสั่งบังคับกําลังพลนากว่าให้ไปจับ สมณะรูปนี้ข้าวเสแต่นาไม่มีใครเข้าใกล้พระเถระได้เลยพระเะถระท่านก็ยังเฉยจนกระทั่งนาคหมดฤทธิ์พอหมดฤทธิ์ก็ะละมณทิฐิเห็นว่าทำอะไรไม่ได้พระเถระก็กล่าวสอนพญานาคว่าดูก่อนพญานาคถ้าชาวโลกทั้งปวงพร้อมทั้งเทวโลกภาษานนิฟังไม่รู้เรื่องคือ ชาโลกก็ดีเทวโลกกดีที่จะมาทําให้เราขั้นคลัา,คามเนี่ยไม่มีหรอกเรานี่ยไม่กลัวภัยอะไรเลยเพราะเราเนี่ยปลอดภัยแล้วสิ่งที่จะทําให้เกิดภัยของเราเราได้กระจัดไว้เรียบร้อยแล้วไม่มีใครในมนุษย์กดีในเทวโลกกดีที่จะทําให้เราหวั่นไหวแม้ท่านจะยกแผ่นดินพร้อมทั้งภูเขาหรือมหาสมุทรมีมหาสมุทรจะมีภูเขาด้วยทุมาที่ตัวเราก็ตาม ท่านก็ทําอะไรเราไม่ได้หรอกและเราก็ไม่กลัวหรอกเพราะภัยนั้นเราได้ระง,งับไปแล้วกิเลสอาสะวะเราได้ทําให้หมดสิ้นไปแล้วเราปลอดภัยแล้วปลอดจากภัยในอบายในสังสารวัฏแล้วมีแต่ท่านนั่นแหละที่จะทุกโทมนัดจะขับแค้นใจเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทำอย่างนี้เลยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี พระเจลากรสอนจนกระทั่งนาคสิลิคลายประยศหน้าอับเฉาเฉา,าไปแล้วเศร้าชีวิตลำเค็นเลยพระเจ้าจึงแนะนำเห็นว่าเออละประยศแล้วเหมือนเทพยศออกจากแก้วน้ำหรือจากใจหมดสิ้นแล้วเป็นใจที่ว่างเปล่า ว่ะเทพยศออกจากใจแล้วท่านก็เติมของใหม่เข้าไปด้วยทำมิกถาธรรมภาสิทธิภัย,ยะในอาจหารล่าเริงและเหมาะสมแก่เวลาสถานที่นั้นได้ชื่นชมยินดียกย่องจนกระทั่งใจหน้านั้นฟูขึ้นมาฟูในระดับมีความเลื่อมใสแล้วก็สอนให้หน้ากระบริวารอีกแปดหมื่สีพัน ตั้งอยู่ในไตรสรณาคมและี่ห้าให้มีพระรัตนตรยัยพิทีพึ่งรวมทั้งยักษ์คนทนันและกุมพันเราอื่นอื่นอีกจำนวนมากที่มาดูสงครามมีคนมาดูด้วยนี่มีพวกยักษ์พวกคนทนันในยักษ์แท้ไม่ใช่ยักษ์แปลงนะคนทนันกุมพันยักษ์ได้ขึ้นอยู่กับท้าวเวสสวรนโนนะส่วนคนทันกับกุมพันได้ขึ้นอยู่กับทา้ทาทัตตลศนะกุมพันก็เป็นยักษ์อย่างหนึ่ง ที่ไปมีหน้าที่ในยมโลกแต่ขึ้นอยู่กับท้าทัตลดนะบันทันกุมพันให้อยู่ในใจสรณาคมละศีลห้าเมื่อนกันเลยหมดเลยพญานาที่อยู่สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาเป็นนาคที่เกิดแบบโอปปปาติกะคือเกิดปุ๊บโตปั๊บ บอมีพ่อบอมีแม่แต่บ่ได้ไปรูกคำพะเกิดปุ๊บโตปั๊บขึ้นมาทันดีเลยนาคเทวดาเนี่ยจะมีวิมานอยู่อาศัยสวยที่พยาสมบัติมากมายพลลเลยมีบริวารบริการในบริกรที่เป็นนางนาคมารวิการ ปิมาของนาคเทวดาหเหล่านี้จะอยู่อาศัยด้านข้างของภูเขาสินเนรุช่วงกลางกลางของภูเขานี่เรามาทำความรู้จักหน่อยช่วงกลางกลางของเขาสินเนรุจะจัดการปกครองเป็น,นชั้นๆลดหลั่นกันลงมาตามอำนาจบุญตามกำลังบุญซึ่งผู้ปกครองสูงสุดของหมูนหน่นาคเป็นเทวราช เป็นพระราชาทรงพระนามว่าท้าวิรูปักมหาราผู้ปกครองสวรรค์ฉันจตุมมหาราชิกามีพระนครอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของภูเขาสินเนรุทางตะวันตกนะนี่ทางตะวนตนะันต,ะวนตกก็คือทางด้านนี้นี่เขาสุเนรุนี่ก็เป็นที่อยู่ของฉันจตุข้างบนก็เป็นของจันดาวดึง นาค็จะอยู่ทางนี้ที่แต่งนี้โดยเอาชมพูทวีปเป็นเกณฑ์ชมพูทวีปอยู่ทางนี้อุตระอยู่นี้นี่นาอยู่ทั้งนี้ท้าวิรูปักมหาราชรับพยานนาคในระดับผู้ครองนครก็ต้องทําหน้าที่ปกครองเหล่านาคบริวารไม่ให้เบียดเบียนกันเองเพราะมันยังมีกิเลสอยู่นั่นแหละแล้วก็มาให้ ทำสงคารามข้ามเผ,ผ่าพันคือเผ่าชาวเขาพระสุมเมรห้ามไปทำสงคารามข้ามเผ่ากันเองด้วยและก็ห้ามเผ่าพันคนทันมึงครุฑมึงอะไรพวกนั้นหนักยักษ์คนทันครุฑเขาจะดูแลกันคือปกครองผู้ที่มีกิเลสอยู่ด้วก็เอาเรื่องเหมือนกันแหละ พยานหน้าผู้ปกครองในระดับอากาศสเทวาก็ต้องอยู่ในการปกครองของพระองค์คือผู้ที่เป็นอากาศเทวาก็ยังอยู่ในการปกครองของท้าววิรูปักมหาราชนี่แหละพญานนผู้ปกครองในพบบาด,ดานใต้แม่น้ําใต้มหาสมุทรก็ลดตกอยู่ภายใต้การปกครองของท้าววิรูปักมหาราช พญานาคจะปกครองพบของนาคซึ่งอยู่ใต้ภูเขาใหญ่ๆก็ล้วนอยู่ภายใต้การปกครองของท้าววิรุปักมหาราชทั้งสิ้นคือพูดยังไงนาคทั้งหมดเลยแหละทุกครึ่งเดือนในวันพระจันทร์ดับและในวันพระจันทร์เพนท้าววิรุปักมหาราชและพญานาคกระดับผู้ครองนครจะต้องถึนไปเข้าเฝ้าท้าสก,กะเทวราช ทิสุธรรมาเทวสัพาจะต้องไปข้าเฝ้าแล้วก็ไม่ใช่แต่ท้าวิรูปักมหาราชและบริวารเท่านั้นแม้มหาราชอีกสามพระองค์คือท้ากุเวนหรือท้าเวสุวรรณมหาราชผู้เป็นใหญ่ในหมู่ยักษ์ปกครองยักษ์ทางด้านทิศเหนือของเขาวาสุมเมตตะวันตกก็เป็นของนาคทิศเหนือก็เป็นของยักษ ท้าทัตตรสมหาราชผู้เป็นใหญ่ในหมู่คนทันปกครองนครของหมู่คนทันด้านทิศตะวันออกของเขาพระสุมเมรนก็ตรงกันข้ามกับของพาญนานาคทางเหนือยักษ์ทางออกคนทันตะวันตกก็เป็นของนาคท้าทวิรุณหกมหาราชผู้เป็นใหญ่ในหมู่ครุฑ จะปกครองนครอของหมู่ครุฑทางด้านทิศใต้ของเขาวสุมเมนในหลักงนึกภาพออกครุฑอยู่ทางทิศใต้ตะวันตกเป็นของนาคเหนือก็เป็นยักษ์พอตะวันออกก็เป็นของปนทันต่างองค์ต่างก็มาเข้าเฝ้าท้าสก,กะเทวราชพอรายงานบัญชีบุญบ,บัญชีบาปบุญบาปของมนุษย์ แล้วก็มาฟังธรรมฟังโอวาทด,ด้วยเนี่ยก็จะมาฟังธรรมในวันกลางเดือนกับสิ้นเดือนเนี่ยเราคงเห็นเนี่ยมาลาทั้งสี่แล้วก็ผู้มีศักิ์ใหญ่แล้วก็ท้าวสก,กัดเทวราชก็อยู่บนลัทนนบัลลังก์นี่แหละพระญานาคนั้นอ่ะสวยที่พยสมบัติมากมายและอายุก็ยืนยาวถ้าเป็นนาคเทวดาฉันจะตุมมหาราชิกา จะมีอายุถึงห้าร้อยปีทิพย์ตายแล้วอาจจะเกิดเป็นหน้าขึ้นมาอีกก็ได้หลายรอบหรืออาจจะไปเป็นอย่างอื่นหรืออาจจะไปอบายหรืออาจจะมามนุษย์หรืออาจจะวิบไปสวรรค์ชั้นอื่นแล้วแต่กำลังบุญบาปพญานาคแม้จะมีฤทธิ์มากสวยที่พยศสมบัติทประณีงดงามก็าตามถึงขนาดก็ยังจัดเข้าในกำเนิดของอภภพประัตร คือไม่สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานในพบปัจจุบันได้ปเปลี่ยนพบบุญที่ทำให้เกิดเป็นพยานมากคือการทด่บุคลแทนบุญด้วยการให้ทานไม่จะมากมายเพียงใดก็ตามหรือการที่บุลใดก็ตามรักษาศีอย่างเคร่งครัดคือตามกำลังบุญนะ้ัก็ตามกำลังบาปมันผสมกันมันคละกันอยู่ แต่ว่าจะไม่เคยบำเพ็ญบุญด้วยการเจริญสมาธิภาวนาเลยจะมีทาละศีลเป็นหลักนี่ว่าตามอัตกถา,าจารย์นะว่าคนเรานี้แหลงมาตายไปแล้วย่อมมีสิทธิ์ไปเกิดเป็นเทวดาที่จัดเข้าในหมูนหน่นาคเทวดาได้ก็ตามกำลังบุญที่จัดสรรผสมกับบาปที่ตัวมีผสมประสานกันอยู่ แม้ท้ามหาราชทั้งสี่และเหล่าเทวดาชั้นจจตุมหาราชิกาก็บำเพ็ญบุญมาในลักษณะนี้คือทานแลศีลแต่ขาดบุญยกรียาวัตถุด,ด้านภาวนาอัตถกาถาอาจารย์นั้นว่านะแต่ว่าพอมาเป็นแล้วในยุคนี้แต่เป็นพุทธศาสนิกชนหรือบุคคลใดก็ตามแม้จะทำบุญในทารักษาศีลและเจริญภาวนาครบถ้วน แต่หากมีจิตใจผูกพันเคารพรับถือบูชาพญา,า,านาคราถนาจะเสวยที่พยะสมบัติแบบพญาน,นาคคือบางคนให้ทารักษาศีลเจริญภาวนาครบมีกําลังบุญพร้อมแล้วแต่ปรากฏว่าได้ฟังเรื่องราวของพญาน,นาคเกิดความเลื่อมใสมีจิตผูกพันอยากไปเกิดในเป็นพญาน,นาคเพราะว่าได้ข่าวมีนางมาริกา มีสมบัติเยอะอะไรต่างๆอยากจะไปเกิดหรือบูชาพญาน,นาคจิตก็ผูกพันก็ไปเกิดเป็นนาคได้นี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษากันเอาไว้นะจ๊ะพอใจผูกพันกับพญาน,นาคก็จะไปเกิดเป็นนาคมันมีเรื่องมาแล้วเรื่องมีอยู่ว่า บทของเศรษฐีท่านหนึ่งได้ฟังมาว่าสมบัติของพญานนาคหนึ่งงดงามประณีตน่าเพลิดเพลินเจริญใจจากพระดาบทคือพระดาบทเนี่ยท่านเข้าสมาบัติแล้วก็ไปพักที่นาพิพภัมากลับมากล่า,ลาหอโยมุปถากเสียเป็นบุตรเศรษฐีได้ฟังโอ้ยในใต้ บดานีโอสวยสดยศงานมะมีทรัพย์อย่างนั้นอย่างนี้สมบัติมากนางมารวิการนางหน้าก็สวยเกิดความปรารถนาจะได้สมบัติพยานนาสังสมบูรณ์รักษาทุกขอยได้ไปเกิดเมืองนาคธุอย่างน <Huh? S 1> <icher S 2> <me>. ั้นอยู่เรื่อยๆเลยจึงได้ทําบุญในชป็นตนแล้วตั้งความปรารถนาเกิดเป็นพยานนาคนี่ก็เป็นเรื่องราวของนาคตอนที่สามจ้ะ